กระซิบบอกเรายินดีต้อนรับทุกท่านนะคะกำลังมองหารถไปใช้กันอยู่หรือเปล่าคะเข้ามาเลือกชมเลือกหากันได้ที่หน้าช่องเลยนะคะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้ค่ะรถคันไหนถูกใจในแต่ละคลิปก็จะมีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนั้นๆเช่นกันนะคะติดต่อคุยกับผู้ขายกันได้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Vigo Champ ปี 2012 ค่ะทุกท่านราคา 140,000 บาทค่ะแคปเปิดได้นะคะ ตัวแคปเปิดได้แล้วเป็นรถยนต์ตัวท็อปค่ะในปี 2012 เลยค่ะพร้อมแม็กสวยๆทั้ง4ล้อนี่คือสภาพยังไม่ได้ล้างนะคะก็จะออกมอมๆกันนิดนึงนะคะทุกท่าน ตามรูปเลยนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะเป็นสภาพเดิมๆป้ายแดงค่ะรถสวยสีเดิมค่ะภายในก็ยังสวยสะอาดเช่นกันนะคะลักษณะตามนี้เลยมีเล็กน้อยเท่านั้นนะคะก็จะมีตำหนิกันบ้างเพราะรถก็ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะไปตามราคากันค่ะ 140,000 บาทค่ะประหยัดน้ำมันกับคันนี้นะคะ แอร์เย็นค่ะรถมีเครื่องเสียงชุดใหญ่ด้วยนะคะวิ่งนิ่มๆสบายๆฟังเพลงไปนะคะเพราะๆค่ะเลขไมล์ 100,000 กว่าโลเท่านั้นเรือนไมล์ขึ้นครบนะคะรถวิ่งดีค่ะเอกสารก็มีพร้อมนะคะสนใจติดต่อกันได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ